อัดแล้วนะ จุดเลยจุดเลย
ชีวิตพอแล้วไกลก็ไกลเกิน
เดี๋ยวรอเข้ามาก่อนดิ
แกะนี่ออกบ้างเลย
ถวายพระพรณหาดแม่ลำพึง โดยกลุ่มทีมงานโรมัน นำทีมโดยมาม่าออมสิน
แม่จับมือหนูหนูจุดไม่ได้
เอาแล้วพวกนั้นยังไม่มา
แล้วก็มาม่าสแตม
โอ้เร็วๆอ้าวพี่นั่นเข้าห้องน้ำ
เอาแยะ
เดี๋ยวก่อนไปอย่าเพิ่งนะพี่โตเข้าห้องน้ำ
ทำไมไม่เข้าที่ทะเลเนี่ย
สู้ๆพี่วิทย์ไม่ต้องฝังหรอกพี่วิทย์
ลงให้รีบตัก ฝังว่า
ไม่ต้องฝัง
รอพี่โจ้
มาปูมาปูมาปู
อาม่าปูกำลังต่อรองราคาอยู่
ไม่สู้ๆ I love you
มันเห็นหรือวะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นแต่เสื้อเลย
รักในหลวง
ห่วงลูกหลาน
นี่ดูเสื้อเราดูเสื้อเรารักป๊าป๊า
ร่วมกันต้าน
ป๊าป๊า I love you
ป๊าป้า love you โอ้โห
รักในหลวงห่วงลูกหลาน เลิกกินกะเพราปลาหมึก
ร่วมกันต้าน
แล้ว
ตุ่มตุ่มตุ่ม
ทำไมตั้งนานไม่ไป
ตุ่ม ตุ่ม
เร็วๆมาม่าปูกำลัง
ตุ่ม
เดินมา
ตุ่ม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 
วันนี้เสื้อสมุนเดิน
ตุ่ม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 
มาแล้ว เย้สลันเฮโย
โอ้โห
อัดวิดีโอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
ไม่หนีดิ เราไปถ่ายรูป
ทรงพระเจริญ ชีวิตเป่าหน่อยพี่ป่ะทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ขึ้นอยู่
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ลงฟ้า
ลงมาเจริญ
ตรงหัวตัวเองดิ ใส่หัวตัวเอง
ตามยิงนู้นตาม
ฟ้าเจริญ
ยิงออกทะเลไปเลย
ตกข้อมือ
ชีวิตแจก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 คนละอันคนละอันถือถือถือ ทรงพระเจริญ
เราน่าจะซื้อมาคนละ
เยอะเยอะ
ไม่เราน่าจะซื้อมาคนละอะไรยืน
ใช่ยืนเรียง
80 นัด
ปูไปเย็น
ทรงพระเจริญ
ไปเย็น อุ้ยมันเย็นจังอ่ะ
โอ้อะ
อ๋อ
ไอ้อ๋อจ่ายทีนึง
เนี่ย
สองอัน
ทรงพระเจริญ แม่ปูพูดด้วยทรงพระเจริญเร็ว
ทรงพระเจริญ
ก็บอกสุรัตน์พระเจริญ
เย้
ทำไมของเขาอีกอันนึงไม่ติด
เย้
พ่อหลวงของเรา
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
แมนยูของเรา
เฮ้ยลิเวอร์พูลนะ
ปั๊บ
อาร์เซนอล
ปั๊บ
อาร์เซนอลอาร์เซนอล
เป็นน้องแพ้คาบ้านนะ เย้
คุณเล่นได้แล้วนะ
เย้เล่นเลยพี่หักก็ทั้งมันนะตอนนี้
อุ้ยอุ้ยทิ้งไม่ได้เดี๋ยวคนตำขา
เดี๋ยวคนทำงาน
เดี๋ยวคนจะตำขาคน
ไอ้ปูวิ่งงี้วิ่งงี้
หมดแล้วหมดเลย
เอามาทิ้งในนี้ขยะ
อ้าวหายไปแล้ว